สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในช่องตามินิเกมนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมโปเกมอนนะครับเป็นคลิปพิเศษนะครับผมก็ได้บอกท่านผู้ชมไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าวันนี้ผมก็จะมาสอนในการเชื่อมต่อโปเกมอนนะครับจีนนะครับในที่3 9ครับเกมนี้ก็หายากนะครับถ้าใครอยากโหลดก็โหลดที่ลิงก์ได้นะครับเกมนี้หายากมากนะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อกับเพื่อนนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นกับช่อง TA DJY นะครับผมตอนนี้เขาก็เป็นคนแบบว่าสอนเกมนี้ดีมากนะครับซึ่งเป็นภารกิจนั่นแหละครับอย่าลืมไปดูช่องเขาด้วยนะครับผมโอเคมาวันนี้จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อโปเกมอนนะครับผมเนี่ยตอนแรกให้เรากด ตอนแรกนะครับให้เรากดไปที่ตัวบวกนะนี่ตัวนี้เพิ่มนี่กดนี้แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวบูนะผมลืมบอกเลยเกมนี้ก็เชื่อมต่อด้วยบลูทูธนะครับโอเคนะให้เรากดไปที่ตัวบูนะปุ๊บนี่ จะมี2แบบใช่ไหม ให้เพื่อนเรากดคนละด้านกับเรานะ ผมจะกดตัวบนให้เพื่อนผมกดตัวล่างให้TA DJY กดตัวล่างนะโอเคมาเริ่มมาเลยปุ๊บนี่นะครับ ให้เพื่อนเรากดรอแป๊บนึง ชึบนี่ครับ โอเคนะรอแป๊บเดียวให้เรากดปุ๊บเรียบร้อยนะครับเราก็ได้เชื่อมต่อแล้วนะครับนี่นะครับ ถ้าใครอยากโหลดก็ลิงก์ผมได้นะครับผมโอเคมาเริ่มตีกันได้เลยนะครับนี่จะตีท่านี้เลย ยังไงนี่400ไปนะครับตีไม่เข้าอะไรไม่สนะโอ้โหพัด <laughs> เดี๋ยวธาตุมันแพ้ด้วยนะดูธาตุนะ ธาตุแพ้ด้วยนะครับผมจะเอาตัวใหม่มาเล่นนะ ผมตายเลยโอ้ตีแรงไหมนะครับ โอเคเอาตัวใหม่มาเล่นนะครับมันเอาธาตุอะไรไม่รู้ธาตุนี้พลังเท่ากันแต่เลือดพอนี้ มาเริ่มเลย มาดิครับ ตีนี่โอ้โห400โอ้โหตีไม่เข้าเลยแต่ก็ตายเหมือนกันนะโอเค นะครับ นี่เดี๋ยวรอให้เขาเปลี่ยนตัวก่อนนะ โอเค มาต่อกันเลยนะครับนี่ ธาตุนี้ชนะผมอีกแล้วเนี่ยมันจะตีเข้าไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาธาตุใหม่มาก่อน แป๊บเดียวนะ โอ้โห800ผมสู้ไม่ได้นะเดี๋ยวเอาตัวใหม่มาก่อนธาตุน้ำโอ้ชิมหายแล้วธาตุน้ำผมไม่มีธาตุลมมาดีกว่า ธาตุลมมันจะชนะธาตุน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะลองดู ธาตุลมเสมอกันนะธาตุลมชนะธาตุน้ำนะ มาดิครับ ผมตีก่อนนะ เอาท่าออปติเมตนะผมเนี่ย ในโอ้600นะแรงนะ ครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนตัวอีกแล้วเนี่ยTA DJY นะครับ ลืมติดตามช่องเขาด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะโอเคมา ออปติเมตเดี๋ยวเรามาดี ธาตุใบไม้แหละนี่600เหมือนกันนะ มันล็อกที่600นะ โอ้อันนี้900แรงมาผมจะสู้ต่อนะ ผมไม่ยอมนะโอเค นี่นะครับผมน่าจะตายแล้วรอบนี้ เดี๋ยวแป๊บ เปลี่ยนตัวก่อน ตัวนี้มาเล่นธาตุหินนะ มาครับ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวนะครับ สั้นๆนะครับ สอนวิธีการเชื่อมต่อกับเพื่อนเฉยๆนะ มาดิ400นะครับ ธาตุผมก็ชนะธาตุใหม่ๆนะธาตุหินนะ เดี๋ยวเราเอาธาตุนี้ดีกว่า ออปติเมตไม่โอ้โหทำไมตีเบาจัง เหลือเลือดแค่ร้อยเดียวเหลือเลือดแค่ร้อยนะ ตีอีกเรียบร้อยนะตาย ตายแล้วนี่ก็มันนะครับอย่าลืมโหลดมาเล่นนะครับที่ลิงก์ผมได้นะ โอเค อันนี้ตัวอะไรนะมันดูโหตัวนกนี่อีกแล้วมา ต่อกันเลยครับท่าใหม่ดีกว่า ไม่300โอ้โห เอาที่100เดียวตีผมไม่เข้าเหมือนกันนะ มาเลยครับใครจะชนะมาดิเอาท่าลอกเลียนผมลืมใส่เลย นี่เรียบร้อย200เหมือนกันนะ ตีกันโอ้โหตีกันแบบว่า สูสีกันมากเลยนะครับผมก็อัพโปเกมอนเหมือนกับต้า DJY นะก็อัพแบบธาตุแบบว่า สูสีกันมากเลยนะผมก็อัพไม่แพ้กันนะเขียวโอ้โหผมตายรอบนี้ยังไม่ตายแล้วผมเปลี่ยนตัวกัน นี่ธาตุนี้ธาตุหินแดงนะ นี่ ธาตุใครจะชนะธาตุลมกับธาตุหินแดงเนี่ย นะ เสมอกันนะ เลือดผมเหลือ800โอ้โห เกิดมาก็ตายโอ้ยังไม่ตายยังไม่ตายเดี๋ยวท่าไหนว่าจะแรงออปติเมตหน่อย ออปติเมตปึ๊บออปติเมตแค่300ผมก็ตายแล้วเนี่ย มาเอาตัวใหม่ ตา DJY ก็ตายไป2ตัวแล้วนะผมก็ตายไป2ตัวเช่นกันเอาท่านี้มา เลือด400โอ้โห ผมจะตายไหมเนี่ย ใครจะได้ตีก่อน ผมตีก่อนนะเรียบร้อยตาย นะครับ เกมนี้มันมากนะครับก็ออกมาประมาณได้แล้ว4ปีนะ2016ใช่ไหมโอ้โหท่านี้ เจอแล้วผมเนี่ย โอ้ศูนย์โอ้โหเพราะจะเอาตัวนี้เล่นยาวๆเลยนะเคลียร์ตัวใหม่โอ้โหผมแพ้นะรอบนี้ผมดูแล้วนะครับ มาไอ้ลิงเนี่ย เอาท่านี้เหมือนเดิม ครับ เอาผมยังไม่ได้ตี มาผมเหลืออยู่ประมาณ2ตัวใช่ไหม มาครับนี่ ตัวนี้นะ ธาตุผมก็ชนะนะ มาดิ ตีผมได้แค่100เดียว ผมตี1,200นะแรงมาก นะครับมาดิครับ ตีผมก็ไม่เข้านะ <laughs> ตีได้แค่300กว่าเองนะครับ มาตีผมจะตีแต่ถ้าออปติเมตนะมันแรง ไม่โอ้ตีผมได้แค่นี้ผมยังไม่ตายเหมือนเดิมนะ มา เรียบร้อยนะ ผมก็ตายอ้าวผมตายก่อนโอ้อะไรเนี่ย ธาตุผิดนี่โอ้โคตรโกงนะผมพูดเลย เรียบร้อยตาย มาตัวต่อตัวเอาเหลือ2ตัวโอ้โหผมแพ้แน่นอนครับเราเนี่ยผมว่าเลย ถ้าออปติเมตนะ เรียบร้อย ตายเหมือนกันนะ ตา DJY ก็ตายเลย มาท่านี้ เลือดเต็มไหมโอ้โหเลือดเต็มเหมือนกัน ธาตุผมแพ้ด้วยนะ เจอแล้ว ผมต้องได้ตีก่อนนะ เขาได้ตีก่อน โอ้โห <laughs> ผมแพ้แล้วรอบนี้ ลืมกินท่าเลือดเลย เพิ่มเลือดเลย500โอ้แต่ก็คุมอยู่นะ มา โอ้ผมตายครับโอ้โหตายใต้ DJY นะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับสอนวิธีการเชื่อมต่อกับ เพื่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเนี่ยที่ผมแพ้ว่าผมไม่ได้อัพโปเกมอนนะเนี่ย บางตัวนะ เอาก็อัพเต็มมาเนี่ยผมแพ้เฉยๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับซึ่งคลิปนี้ก็ผมจะอัดเป็น2ฝ่ายแบ่งฝ่ายกันนะครับผมก็อัดส่วนของผมนะช่องต้า DJY ก็อัดเหมือนกันนะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วเจอในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะเดี๋ยวเติมเลือดโปเกมอนก่อน โอเคนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะ